เล่นเกม ROV ในการปรับ หกสิบ เฟรม ปรับค่า default เป็นกลาง จะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว Honor x8 กับมือถืองบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่พีสั่งซื้อมาครับ พีจะขอแนบลิงก์ด้านล่างที่พีสั่งซื้อมา วันที่พีลงคลิปของยังมีรีบไปกดในการสั่งซื้อ ถ้าของหมดพีก็ขออภัยนะผมเพราะว่าวันที่พีลงคลิปคือมีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย เป็นเครื่องศูนย์ไทย ซึ่งพีจ่ายด้วยเงินของพีเองในการสั่งซื้อครับนี่ครับ ซึ่งพีสั่งซื้อมาเองครับผม Honor x8 จากเดิมตัวนี้เปิดตัวในปี สองพันสอง กับราคาเกือบ แปดพัน ครับ นับปี สองพันสี่ พีอัปเดตเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ใช้งานคือลื่นไหลมากหน้าจอ refresh คือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ราคาพีซื้อมาคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ พี่จะขอเข้าเกม ROV แล้วปรับตัวเกมเป็นคำว่ากลางครับ และปรับปรับไอดีเป็นสูงมาก เกือบจะปรับเป็นสูงมากครับ แต่ ซี พี ยู นี้ผมชิปตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ พี่นำว่าให้ปรับคำว่าต่ำและกลางสำหรับตัวการแสดงผลนะผม แต่จริงๆอ่ะคืออันนี้ถ้าเกิน frame rate เกิน สี่สิบห้า เฟรมขึ้น ถือว่าสุดยอด เพราะว่ารุ่นอื่นจะเฉลี่ยคือ สี่สิบ เฟรม แต่ Honor ทำฮาร์ดแวร์มาดีครับ มาดูว่าในการปรับ หกสิบ เฟรม ระดับกลางจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้พี่ขอเข้าเกมครับ มาดูแบตตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความร้อนผมก่อนที่พีเริ่มเกม ปกติความร้อนที่อุณหภูมิตอนนี้มันอาจจะร้อนเนาะ มาดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ก่อนเริ่มเล่นเกมครับ ความร้อนของตัวเครื่องอยู่ที่ สามสิบสองจุดหก องศาครับ เพราะว่าเดือนเมษามันร้อนจริงครับ เดือนช่วงฤดูแบบอากาศร้อนเนาะ มาดูว่าเล่นเกมจะเป็นไงบ้างครับ หน้าจอ หกจุดเจ็ด คือหน้าจอแบบ Full เอช ดี Plus ครับ คือบอกเลยว่าตัวนี้ทัชดีมากครับ โอ้โห แสดงผลกราฟิกของหน้าจอ Full เอช ดี Plus คือออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้ชื่นชมเลย พีเล่นมาแล้วหลายตาครับ คือแบตก็ถือว่า สี่พัน มิลลิแอมป์ถือว่าอึดสำหรับพีอ่ะนี่ครับ มีตัว Game Manager ในการแบบใช้งานตัวฟังก์ชันเกมเสริม frame rate ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ เฟรมครับ นี่ครับ คือ touch ดีมาก บอกเลยว่า touch โคตรดีแบบเห็นไม่ให้ดูครับว่ามัน touch ดีขนาดไหนครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่าปรับ หกสิบ เฟรมมาดูว่ามันจะไหลลื่นไหม ซึ่งพีคาดหวังไว้ถ้ามันเกิน สี่สิบ นี่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่าพีทดสอบกับชิปรุ่นอื่นที่เป็น หกแปดศูนย์ มา มันจะอยู่ที่ สี่สิบ ถ้าปรับกลางๆ แล้วเปิด หกสิบ เฟรมนะครับผม มาดูว่ารุ่นนี้จะเกินไหมนะครับผม ถ้าเกินแบบ ถ้า frame rate มันแบบ แบบประมาณ ห้าสิบอะ ห้าสิบ up ได้ ถือว่าสุดยอด เกินคุ้มครับ แต่จริงๆอ่ะ ปรับอันต่ำกลางก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้วแหละกับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับมาดูว่าเป็นไงบ้าง ขอให้ดูภาพที่เห็นนะเรียวๆผม คลิปนี้จะไม่ตัดต่อให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเกมเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง พีเชื่อมต่อ Wi-Fi เวอร์ชันห้า บางทีคนตอนนี้มันใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะ เพราะว่าช่วงแบบว่าประมาณสัก สามสี่ ทุ่มคนใช้เยอะครับ ครับ มาดูว่าในการจัดการตัว frame rate จะเป็นไงบ้างครับ คือลำโพงเป็นหนึ่งตัวนะครับผม แต่ body มีความสวยงามมากน้ำหนักเบา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม แต่มันจับได้ง่ายครับ ความบางก็ถือว่าบางดีมากครับ นี่ครับ frame rate อยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ ครับตอนนี้ถ้าเราไม่ตีบวกครับ นี่ พี่ชอบเลยอ่ะ ภาพสวยดีนะ โห ต้นไม้ใบหญ้าแบบ โห มีความเป็นกราฟิกอ่ะ คือรุ่นราคาหลักหมื่นอายเลยอ่ะ บางรุ่นนะไม่ขอไม่ขอเอ่ยนะครับผม คือบางรุ่นน่ะกอหญ้าเหมือนกับกอหินนี่แหละ เหมือนกับแบบหินน่ะ แบบอันนี้แบบอ๋อ คือคือหกสิบปรับได้ เฮ้ยหกสิบยังขึ้นน่ะ ยังไม่ได้ลงครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ มาดูว่าเวลาตีบวกจะเท่าไหร่ครับ ดู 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 ถือว่า อันนี้อินเทอร์เน็ตบางที ping อาจจะมีเนาะ เพราะว่าพีเล่นในช่วงที่คนเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะครับ สำหรับพีบอกเลยว่าถือว่าสุดยอดครับในการ touch ครับ เราในการทดสอบเครื่องเป็นหลักเนาะ เล่นอ่านมากิ่งก็ขออภัยครับ นี่ครับ บวกใหม่ครับผม แต่พี่รู้สึกว่า touch กดถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้สู้แสงถือว่าดีครับผมสำหรับพีนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาดูครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับพี่ถือว่าสุดๆได้แหละ
แสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
มันมีความเลื่อนไหลนี้นะครับผม อันนี้เป็นฟิล์มจากโรงงานครับ แต่ถ้าใครอยากชอบความเลื่อนไหลจริงๆก็ไปติดฟิล์มกระจกได้ครับผม อันนี้เป็นฟิล์มแบบฟิล์มใสเนาะ แต่ก็ดีครับผมติดมาให้เราแล้ว
An ally has been defeated.
ตอนนี้ ping อาจจะเยอะนะครับผม จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนะ ping เยอะ ping อะไรเยอะ เพราะว่ามันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมปัจจัยหลัก ตอนนี้มาดูครับสพีตีบวกได้ขนาดนี้แล้ว frame rate อยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ ได้ขนาดนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีคนมาแล้ว ถอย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 
Ally has been defeated. Ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เราเอาใหม่กันได้ครับ ดูครับ เดี๋ยวพี่ขอวาร์ปกลับครับผมตอนนี้
An ally has been defeated.
คือแบบมันมันทัดดีอ่ะ เอาใหม่ครับผม เราเข้าใหม่ครับ แต่เสียดายครับผม อินเทอร์เน็ตพีอ่ะ มันไม่ค่อยจะดีครับ Wi-Fi อ่ะ ครับ
You have defeated an enemy.
อื
Enemy ultimate.
ม สำหรับพี่อ่ะถือว่าทัดกดใช้ได้โอเคมากเลยแหละเลยแหละเลยแหละกับราคานี้อ่ะ นี่ครับ ชอบอะความ smooth ของหน้าจออ่ะ นี่ครับ ชอบ frame rate มากเลยอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
กับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำอีกครั้ง เราคาดหวังให้ได้ขนาดแบบสุดๆ กับราคาหลักหมื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่นี่สำหรับพีบอกเลยว่าถือว่าสุดยอด
Enemy onslaught. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ครับ
Destroyed.
ทดสอบเป็นหลักนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเนาะ ประมาณสิบนาทีก็เฉลี่ยครับผม บอกเลยว่าทัดกดไว้ใจได้แน่นอนครับ ดูทัดครับ โอ้โหทัดดีนะเนี่ย
Ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has
ไม่ได้ผมเพชรไม่สำคัญครับผม ดูครับผมดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ทัดดีอ่ะ แล้วแบบ frame rate ถือว่า ซี พี ยู ทำงานดีนะสำหรับพีอ่ะ ใช่ได้แหละใช้ได้บอกตรงว่าใช้ได้ ถ้าเทียบกับราคาเรทมือถือ สามพัน ตัวนี้แบบดีสุดแล้วแหละ ไม่อวยครับ แต่ก็มันก็ดีอ่ะ เอาตรง คือพี่ไปสัมผัสราคาเรทแบบ สามพัน อ่ะ ถ้าตอนนี้พี่ให้ตัวนี้นะ ถ้าของมันยังมียังยังดีอ่ะ ตัวนี้ของมันยังมีอ่ะ แนะนำไว้จัดเลยครับ คุ้ม แต่รุ่นอื่นก็มีเอกลักษณ์แต่ละค่ายครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากสำหรับเรทราคา สามพัน
Shut down.
นี่ครับ เราก็ฟาร์มไปครับผม ฟาร์มไป
Enemy ultimate.
พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับ
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double
โอ้อีกนิดเดียวครับผมเสียดายมากเลย บุกเลย <laughs> สัพพีครับผมก็ถือว่าความร้อนก็จัดการดีมากครับ แล้วแบตจาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ เก้าสิบสี่ ประมาณนัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ เจ็ดถึงแปด นาทีครับ ก็ถือว่าจัดการแบตถือว่าใช้ได้ผมตัวนี้นะ นี่ครับ พี่รู้สึกว่า feeling มันดี แล้วปรับขนาดนี้แล้ว frame rate หกสิบ ได้ขนาดนี้ สุดยอด สุดยอดครับ ปัจจัยหลักของเกมออนไลน์คืออินเทอร์เน็ตเนาะ ช่วงนี้เพราะว่าคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะครับ ของพี่อะ
ป้อมในของเรา
ดูครับ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
เราก็ไม่ได้ซื้อของไว้เยอะเลย
จงสูญสลาย Dark Slayer has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว Has been defeated. An ally has been defeated.
ก็ถือว่าเป็นมือถือเล่นเกม ROV บอกเลยว่าสบายครับ ถ้าปรับเพียงนี้ครับ แนะนำว่าให้ปรับต่ำๆก็เพียงพอครับ แล้วเปิดกราฟิกสูงสุดแบบ P แบบนี้ ถ้าดีนะ ดูครับการทัช โห ห้าสิบ ขึ้นเลยเหรอ ถือว่าสุดยอดนะครับผมเวลาตีบวกแล้ว ห้าสิบ อัพขึ้นเนี่ย
Enemy onslaught.
เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับผมสำหรับ P ถือว่าคุ้ม กล้องหน้ากล้องหลังก็กินขาดแล้วครับผม
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ก็จะครบ สิบ นาทีแล้วผมมาดูว่า
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
อืม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่าคุ้มความร้อน จัดการดีมาก โห แล้วก็เกมถือว่า frame rate สับพีถือว่าใช้โอเคมากครับย้ำอีกครั้งว่า ซี พี ยู ตัวนี้ หกแปดศูนย์ มันจะเล่นประมาณนี้ทุกรุ่นครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากเลยแหละ แล้วก็หน้าจอครับ ขอบจอมีความบางเวลาทัชเวลากด ถือว่าใช้ได้ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มจริงๆแหละ ตัวนี้อย่าเลยว่าใช้งานได้ดีมากผมสำหรับนี้พีเพขอจบคลิปผมในการเล่นเกม ROV ในการปรับเป็น หกสิบ เฟรม แล้วปรับเป็นค่า default ตัวนี้คือ refresh ตัวนี้คือกลางๆ และปรับ หกสิบ เฟรมได้สำหรับนี้ขอบคุณครับ